พี่น้อง นี่ผ้า มาลายปลาซิว นี่ แม่ม่านก็ลงทงดีดีพี่น้องจ้ะ เมื่อยเมื่อยนี่นะเศร้าหำหาบ แต่กับมาคือเก่า อยากมาเนาะค่ะพี่น้องมึงเนี่ย เก็บปลา สันออกก่อนพี่น้องปลาซิวตัวใหญ่ใหญ่มึงเนี่ย ฮะ ปลาขาว พี่น้อง ตัวใหญ่ใหญ่มึงเนี่ยปลาซิวแต่สะอ่อนโตเพิ่นนี่โอ้ยตกไปละ ฝนลิ้นปกแปกปกแปกพี่น้องบ้านนี้ฝนตกค่อยๆยังว่ารอฝนอยู่สิไปเอาอึ่งเนาะค่ะพี่น้องจ้ะ อันว่าตกมานี่ ไม่ได้กินละอึ่งก็ได้เพราะว่าสิเมื่ออุดรแล้ว นี่พี่น้องจ้ะสะอ่อน เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงด้วยค่ะตรงนี้ ตรงนี้พี่น้องจ้ะโอ้ตรงนี้ซิวไหม มันตัวปลาซิวเด้นี่ เดี๋ยวนี้ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมาถ่ายให้เบิ่งไหม รอบแรกพี่น้องจ้ากลางด่าง ได้ประมาณเท่านี้เนาะ รอบแรกนะจ๊ะให้ปลาซิวแล้วกับปลาขาวพี่น้อง รอบแรก เป็นปลาขาวจักตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดได้แปดตัวพี่น้องจ๊ะ รอบแรก กำลังจะเอาไปใส่รอบสองอันนี้ปลาซิว หมกใส่ผักอีตูไม่หอมๆนะพี่น้อง นี่คือรอบแรกนะคะรอดูรอบสอง รอบแรกก็พอได้ปิ้งค่ะพี่น้อง นี่เอาน้ำแข็งมาใส่ฝนลิ้นปอกแป๊กปอกแป๊กพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ล้ม หัวตก ตรงมากให้ดอกกระเจียวโพงมาหลายๆอิลอก อิลอกออกบ่หลาย หน่อไม้ได้กินแล้วหน่อไม้ไฟ รอกินอึ่งพี่น้องอึ่งแรกของ บ้าน บ่ทันได้ได้กิน นอกน้ำแข็งไว้พี่น้องกันบ่นอกบ่ได้ เดี๋ยวมาดูรอบสองนะ รอบสองพี่น้อง ได้หน่อยเดียวรอบสองแต่ได้ปลาดุกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่นะนี่ ปลาซิวตัวใหญ่มาก ปลาซิวนี่ตัวใหญ่แท้ ได้ปลาดุกหนึ่งตัว หาไปเรื่อยๆพี่น้องจ้ะ ได้ตูมได้หน่อไม้ หน่อยหนึ่งพี่น้อง อ่อนๆแต่ว่าเพิ่นก็เห็นยังสี่ก็อ่อนพี่น้องนี่หักมา นี่ สวัสดีค่ะพี่น้อง นี่พาขึ้นเขาค่ะแม่ม่านพาขึ้นภู บ่มาบ่ได้พี่น้องอยากมาอยู่เฮือนกับแพ้ ก็เลยพา ลูกสาวลาในท้องมาเลาะอ่ะพี่น้อง ไป นี่ลำหนึ่งเออเออเออ จักจันห้องเต็มเลยพี่น้องนี่ สองลำแล้วนี่ไงลำหนึ่ง อ่ะพี่น้องนี่สามลำแล้วไปไปต่อไป เจียวกับไปน้ำเลยพี่น้องเก็บไปน้ำ โอ้ขาด อ่อนๆจักจันห้อง พี่น้องจ้ะ เอาไปโหลด ว้าขาด พอได้ใส่กันเนาะพี่น้อง ฝนบ่ตกทางนี้ตกปอกแป๊กปอกแป๊กกะเศร้า ว่าพี่น้องดอกกระเจียวคนนะเป็นบ่ โอ้ขาด ลำจอยๆพี่น้องเอ้ยมันห่อน ฝนบ่ตกจากเทือบ้านนี้ แต่กระแสบแล้วนี่ มันก็มาออกเป็นคู่ปกติอิลอกก็จะออกเป็นคู่ ปกติ อิลอกเพิ่นจะออกเป็นคู่พี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นเป็นคู่ สองสามดอกแล้ว ปกติเขาจะออกเป็นคู่เนาะถ้าเห็นลำหนึ่งก็จะเห็น อีกลำหนึ่งจังสิเอ้ย อ่อนๆพี่น้องจ้ะ ขี้บุกไรแล้วนี่ คือเหมือนฝนจะตก เนี่ยเหรอบ่ เปิดแล้วบ่ ไปแล้วไปแล้วเออเออไปหลายอยู่ด้วยนะ